มีอึด้วยนะ เออ นอนอึด้วย มีก้อนทอง มีก้อนทองออกมาด้วยนะ โอ้โห แม่คุณเอ๋ย ดูสิ อะไรจะน่ารักขนาดนี้เนาะ ดูสิ บ้านแม่ขัน มีแต่คนนอนเลย ดู เจ้าหลงก็นอน เนี่ย โอ้โห บิดขี้เกียจด้วย อยู่สุขสบายครับผม อื้อหือ ไม่ลำบากเหมือนตอนเด็กแล้ว ทำบุญไว้เยอะๆเด้อ แม่คุณเด้อ เดี๋ยวคุณพ่อพาทำบุญบ่อยๆ จะได้สุขสบายมั่ง โอ้โห เสียงกลน่ะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ อยู่กับควานหลายแม่ขันเงินที่บ้านนะครับ วันนี้เวลา บ่ายสองโมงครึ่ง ตอนนี้แม่ขันก็ยังนอนอยู่นะครับ นางก็นอนได้นอนดีเนาะ ดูครับ ตอนกลางวันแสกๆเลยเนาะ นอนแบบ ไม่เกรงใจใครเลย ดูสิ ลูกสาวบ้านเนี้ย อื้อหือ บรรยากาศได้ บรรยากาศดีมากๆ ลูกพ่อไม่ยอมตื่นเลย แอบหนีเที่ยวหรือเปล่า นอนได้นอนดี <laughs> คือนางนอน บ่ายสองโมง สิบนาที แต่ตอนนี้ สองโมงครึ่งแล้วนะครับ รถวิ่งผ่านไปผ่านมานางก็ยังนอนอยู่เลยนะ ไม่สนใจใครนะ ก็มีคุณพ่อนั่งคุม อยู่เป็นเพื่อน คอยเฝ้าระวัง คอยดูแลอยู่ นางก็นอนสบายใจ เนี่ย สิทธิ สิทธิส่วนบุคคล <laughs> โอ้โห เมื่อไหร่จะลุกแล้วเนี่ย จัดไปครับแม่คุณ นอนให้อิ่มหนำสำราญไปเลย นอนหลับฝันดี ตื่นขึ้นมาให้มีโชคมีลาภเด้อ อืม เอาตัวเด็ดมาให้ด้วย <laughs> นี่ จะมีตัวเด็ดให้แม่ๆหรือเปล่าเนี่ย แม่ขันจ๋า หืม จะมีตัวเด็ดให้แม่ๆไหม เนี่ย ดูหนุ่มบ้านนู้นสิ เขายังไม่นอนกลางวันเลย เนี่ย นู่น หัวสับประงกปกปกอยู่นู่น เขาอยู่ได้ทั้งวัน เขาก็ยืนไม่เห็นจะหลับเลย แต่แม่คุณของเราเนี่ย ทำไมหลับได้หลับดีขนาดนี้เนาะ เออ ไม่สนใจใครละ อืมฮึ ก็ตามสบายแล้วกัน เนาะ อารมณ์มันพาไป นี่ครับ ไม่เครียด ไม่เหงา ไม่ซึมเศร้าแต่อย่างใด แต่มันง่วง อิอิ <laughs> มันง่วงมากๆ เข้าใจอะเปล่า โอ้โห แบบสบายๆเลยนะ เหยียดแข้งเหยียดขาแบบ อื้อหือ ปล่อยทำตัวแบบสบายๆเลย ดูครับ นอน ไม่ได้บูลลี่นะ เนี่ย ดูสิ มีอึด้วยนะ เออ นอนอึด้วย มีก้อนทอง มีก้อนทองออกมาด้วยนะ โอ้โห ไม่คุณเอ๋ย ดูสิ อะไรจะน่ารักขนาดนี้เนาะ ขี้เกียจหรือเปล่า หรือยังไง หืม ตื่นขึ้นมานี่ต้องซักผ้าได้นี่ นอนแล้วก็อึด้วย <laughs> ใครมาเขาก็มอง ไม่อายเขาหรือไง ไม่คุณเอ๋ย หืม เป็นเพราะใครเลยนี่เจ้าถึงนอนตอนกลางวัน ฮะ <laughs> โอ้โหแม่คุณเอ้ยเนาะ บรรยากาศมันให้อ่ะบรรยากาศมันน่านอนมากนะครับ เดี๋ยวจะแอบไปฟัง ให้แม่ๆได้เห็นให้ เอฟ ซี ได้เห็น ฝั่ง ข้างหน้ามั่ง ดูสิ บ้านแม่ขัน มีแต่คนนอนเลย ดู เจ้าหลงก็นอน เนี่ยโอ้โหบิดขี้เกียจด้วย เนี่ย ดูเจ้าหญิงของเราก็นอน หลับแบบ สนิทเลยนะครับ หลับสนิทสิทธิ์หามลง หลับแบบได้น่ารักมาก นอนกอดอกด้วย เนี่ย มีนอนกอดอกด้วย อือหือ ไม่สนใจใครเลยบอ โลกนี้เป็นของฉันคนเดียว <laughs> คนอื่นไม่เกี่ยว โอ้ยดูสิดูสิโอ้โห ดู เพื่อนของเขาตอนกลางคืน ก็หลับดีเหลือเกินนี่ฮะ เปลี่ยนท่าใหม่ละ โอ้โหหายใจดังมากเสียงกรนดังมาก อือหือ ฟังเสียงกรนดังมาก พูดเสียงดังกลัวตื่นนะฮะ ก็ต้องคอยระวัง พยายามเงียบที่สุดให้เขาพักผ่อนนะครับ นี่ครับกลัวลูกสาวตื่นนะ <laughs> ให้นอนพักผ่อนนะ อยู่สุขสบายครับผม อื้อหือ ไม่ลำบากเหมือนตอนเด็กแล้ว ทำบุญไว้เยอะๆเด้อแม่คุณเด้อ เดี๋ยวคุณพ่อพาทำบุญบ่อยๆ จะได้สุขสบายมั่ง โอ้โห เสียงกลอะ ป้า ดูสิ อื้อหือ กรนเสียงดังด้วย มีได้ยินเสียงลูกชายละ เสียงลูกชายบ้านนู้น แต่ก็ไม่ตื่นนะ นอนกอดอกแบบสบายใจเลยอะ ถ้ามีลูกเป็นของตัวเองเนี่ย คงจะพาลูกนอน ทุกวันน่ะ แบบเนี้ย <laughs> แล้วจะนอนหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ จะเป็นห่วงลูกสาวลูกชาย คงไม่กล้านอนอีกอะเนาะ กลัวใครเข้ามาทำร้ายลูกอะ เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันเนาะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับผม สวัสดีครับ